ใบเตยน้ำตาแตก ส่งน้องเวทมนต์ไปโรงเรียนวันแรก สู้ทุกอย่างเพื่อวันนี้จริงๆ เผลอแป๊บๆน้องเวทมนต์ลูกสาวสุดที่รักของใบเตยอาสยาม และสามีดีเจแมน ก็ยังเข้าวัยสี่ขวบแล้ว พัฒนาการความสวยสมวัยน่ารัก พูดเก่งกล้าแสดงออก ฉายแววได้แม่เต็มๆ ล่าสุดคุณแม่ใบเตย ก็ได้เผยคลิปโมเมนต์น้ำตาแตกจากหัวอกคนเป็นแม่ ในวันที่ต้องส่งลูกสาวออกไปสู่โลกกว้าง พร้อมแคปชั่นระบุว่า ส่งลูกไปโรงเรียนในวันแรก คนเป็นแม่ตื่นเต้นที่สุด แม่ได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจออกมา ทำเพื่อหนูแล้วนะลูก เหมือนฝันเลย มันคือน้ำตาจากหัวอกคนเป็นแม่ที่สู้ทุกอย่างเพื่อวันนี้จริงๆ